คลิปนี้เรามาดูอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมานะครับ โนนแดงก็อยู่กลางทุ่ง
หกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทนครราชสีมา หนึ่งศูนย์ห้าห้า
ครับ เจอสี่แยกไฟแดงนี้เรามาจาก อำเภอพลนะครับ มาจากศรีดาเลี้ยวเข้าไป บ้านโนนแดงอ๋อ ก็เป็นที่มาของอำเภอคือบ้านโนนแดงนี่เอง เส้นนม นครราชสีมาหนึ่งศูนย์ห้าห้า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทนครราชสีมา หนึ่งศูนย์ห้าห้า
นี่นะครับเป็นอำเภอเล็กๆ นี่ครับอำเภอโนน
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทนครราชสีมา หนึ่งศูนย์ห้าห้า อีก สี่ กิโลเมตร
อำเภอโนนแดงนะครับก็ ห่างจากถนนมิตรภาพสี่กิโล อันนี้ก็เป็นทางเข้ามานะครับ นี่บ้านหนองน้ำขาวอำเภอโนนแดงตรงนี้ไปชุมพวงพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ได้นะครับโนนแดงตรงนี้ ก็ ทางเข้าก็บ้านยังไม่เยอะนะครับ นี่ครับอำเภอโนนแดง บ้านหนองระหาร อำเภอโนนแดงนะครับตรงนี้ ก็น่าจะเป็นอำเภอ ตั้งใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ลุ่มหน่อยนะครับไปอยู่น่าจะเป็นทุ่งสำริดครับตรงนี้ เป็นทุ่งนากว้างๆติดโคราชนะครับ บ้านดอนยาวใหญ่โอ้มีที่ลุ่มครับเนี่ย เข้าไปอีกเจ็ดกิโลนะครับ อำเภอโนนแดงเนี่ย ตัวอำเภอนะครับเข้าไปอีกเจ็ดกิโล ก็มีหมู่บ้านไปเรื่อยระหว่างทางก่อนถึงอำเภอนะครับ น่าจะเป็นชุมชนเก่าแก่ครับทางแคบเป็นทางสมัยก่อนไม่ได้ตัดใหม่ โอ้วัดนี้สวยนะครับ วัดอะไรเอ่ย โรงเรียนบ้านดอนยาว หมู่บ้านหนาแน่นครับ ไปชุมพวงไปพุทธสงฆ์ได้นะครับไปบุรีรัมย์ได้โอ้ เพิ่งรู้นะครับเส้นนี้ไปบุรีรัมย์ได้ นี่บ้านหนองเด่น บ้านหินเงิม อืม ทีนี้ก็เป็นที่ลุ่มแล้วครับอู่ข้าวอู่น้ำของโคราชนะครับโนนแดงเนี่ย นี่นะครับแสงดีมากครับ ตามแสงนะครับไม่ย้อนแสง ทางก็คดโค้งนะครับ เป็นทางเดิมนะฮะสันนิษฐานว่าเป็นทางเดิมที่ใช้สัญจรเดิม ก็มีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่มีแปลงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อ๋อ ก็เป็นอำเภอที่ผมมาครั้งแรกนะครับ โนนแดงเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ไกลนะครับมันก็อยู่ เส้น Nakhon Ratchasima ขอนแก่นที่ใช้เดินทางประจำสมัยทำงาน แต่ไม่เคยแวะมานะครับอันนี้ที่ยิงบั้งไฟครับเนี่ย น่าจะเป็นที่มียิงบั้งไฟนะครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
วิวท้องทุ่งจริงๆครับอุดมสมบูรณ์ครับ เนี่ยครับอุดมสมบูรณ์น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ไปประทายชุมพวงได้มีเส้นทางตลอดนะครับบอกทางตลอด
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบทนครราชสีมาหนึ่งศูนย์ห้าห้า
นี่นะครับ เป็นที่ลุ่มครับอำเภอโนนแดง
เลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบทนครราชสีมาหนึ่งศูนย์ห้าห้าแล้วเลี้ยวขวา อีก ห้าร้อย เมตร เลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบทนครราชสีมา หนึ่งศูนย์ห้าห้า
ต้องอาศัย Siri ใช่ใช่ Siri Google Map
เลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบทนครราชสีมา หนึ่งศูนย์ห้าห้า แล้วกลับรถ เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทนครราชสีมา หนึ่งศูนย์ห้าห้า แล้วเลี้ยวขวา
วัดดอนตัดเรือโอ้แถวนี้ บ้านดอนตัดเรือนะครับโอ้โรงเรียนบ้านดอนตัดเรือ บ้านหันค่าย โอ้นี่เป็นที่ราบลุ่มของนครราชสีมาเลยครับตรงนี้ ติดกับบุรีรัมย์นะครับอำเภอโนนแดงนี่ โอ้เป็นที่ชุ่มน้ำนะครับ มีเข้าเริ่มเข้าตัวอำเภอครับบ้านบึงละหอก ที่นี่เหมือนภาคกลาง เหมือนแถวอยุธยาอ่างทองนะครับเป็นที่ลุ่มนะครับ ถนนดีมากครับ โนนแดงเนี่ย วัดไทยสามัคคี ตอนนี้สำนักการเกษตรอำเภอโนนแดงนะครับ นี่นะครับ โอ้ที่ว่าการอำเภอนะครับ ที่ว่าการอำเภอโนนแดง นี่นะครับ นี่ไปนครราชสีมาได้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอำเภอโนนแดง ถิ่นการค้านะครับ ก็ไม่ใหญ่มาก นี่นะครับโนนแดง นี่ก็ไม่ใช่เส้นมิตรภาพอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ไปบุรีรัมย์ได้นะครับ ก็ก็เข้านครราชสีมาได้เหมือนกัน นี่นะครับ สำหรับอำเภอโนนแดงก็ นำเสนอเพียงแค่นี้ครับ